สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆสำหรับเรื่องที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังมาพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกัน ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรา เรื่องนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของป้าไก่ แกเป็นญาติฝั่งแม่ของเรา เรื่องนี้เราได้ฟังมาจากแม่อีกทีหนึ่ง แม่เคยเล่าให้เราฟังว่า ป้าไก่กับลุงไข่ แกไปซื้อบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังนี้ เป็นหมู่บ้านจัดสรรค่ะ ซึ่งในโครงการก็จะมีบ้านอยู่หลายหลัง แต่บ้านหลังที่ป้าไก่ซื้อมานั้น จะอยู่ตรงข้ามกับทางเข้าของหมู่บ้าน ซึ่งเราขออธิบายลักษณะของหมู่บ้านก่อนนะคะ ภายในหมู่บ้านนี้ จะมีบ้านอยู่ทั้งหมดประมาณ10หลังค่ะ จะแยกเป็นสองฝั่ง มีถนนทางเข้าหมู่บ้านเป็นสามแยกอยู่ แต่บังเอิญว่าบ้านของป้าไก่นั้น อยู่ตรงทางสามแยกนั้นพอดีเลยค่ะ ประตูบ้านอยู่ตรงถนนพอดีเลย ในตอนที่ป้าไก่กับลุงไข่เข้าไปอยู่แรกๆ ก็มีคนมาทักเหมือนกันว่า บ้านป้าอยู่ตรงทางสามแพร่งแบบนี้มันไม่ดีอัปมงคล ส่วนตัวแล้วป้าไก่แกเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะเชื่อเรื่องแบบนี้มากเท่าไหร่ค่ะ แกก็บอกไปว่า คงจะไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวเราหาวิธีการแก้เคล็ดเอาแล้วกัน ก็อย่างเช่น มีความเชื่อว่า ถ้าบ้านใครที่อยู่ตรงทางสามแพร่ง ให้หาพวกกระจกหกเหลี่ยมหรือว่ากระจกนูนมาติดตั้งเอาไว้ที่หน้าบ้าน เพื่อให้กระจกสะท้อนกลับ มันก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนไปค่ะ ป้าไก่แกก็ยังบอกอีกว่า มันไม่น่าจะมีอะไรหรอก และนอกจากนั้นป้าไก่แกก็เอาแบบพวกต้นไม้มาประดับเป็นรั้วสูงๆเอาไว้ เพื่อไม่ให้มองเห็นทางเข้า ป้าไก่แกก็ทำตามวิถีทางความเชื่อของแกไป ส่วนเรื่องของบ้าน มันก็เป็นบ้านของหมู่บ้าน จะไปปรับแต่งโครงสร้างบ้านหรืออะไรแบบนั้น มันก็ทำหลายอย่าง และมันก็ยาก ในบ้านหลังนี้จะมีคนอยู่5 คนค่ะ ก็จะมีป้าไก่ ลุงไข่ และก็มีลูกๆของป้าไก่ด้วยทั้งหมด3 คน เราเองก็เคยไปเล่นอยู่ที่บ้านของป้าไก่เหมือนกัน เราก็ไปเที่ยวเล่นกับลูกๆของป้าไก่ เพราะว่าเรากับพี่ๆก็อายุไล่เลี่ยกัน แม่ก็เลยพาเราไปเล่นที่บ้านของป้าไก่อยู่บ่อยๆ พอผ่านไปสักประมาณปี2 ปี ที่ป้าไก่อยู่บ้านหลังนี้นะคะ เราได้ข่าวมาว่า ลุงไข่แกป่วย แม่ก็เลยพาเราไปเยี่ยม ไปถึงก็เห็นสภาพของลุงไข่ แกป่วยนอนซมอยู่บนเตียง แม่ก็เลยถามอาการว่าลุงไข่แกเป็นอะไร ป้าไก่ก็ตอบมาว่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ดีๆก็มีอาการล้มป่วยกระทันหัน แบบไม่ได้มีสาเหตุ ไม่ได้มีไข้ ไม่ได้มีโรคอะไรเลย เพราะลุงแกก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเลยนะ แต่อยู่ๆก็มาล้มป่วยซะอย่างนั้น จนในที่สุด ลุงไข่ก็กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ คือไม่สามารถลุกขึ้น หรือช่วยเหลือตนเองได้เลย มีลูกๆและก็ป้าไก่เป็นคนดูแล ในตอนนั้นทุกคนในบ้านยังไม่มีใครเอะใจนึกถึงเรื่องของทางสามแพร่งอะไรเลย คือทุกคนไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะทุกคนคิดว่าเราก็อยู่กันมาตั้งปี2 ปีแล้ว ไม่เห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นเลย ทุกคนก็เลยลืมเรื่องนี้ไปเสียค่ะ จนกระทั่งอาการของลุงไข่ก็แย่ลงเรื่อยๆ หลังๆมานั้นที่เราไปเยี่ยม คือแกไม่สามารถพูดอะไรได้เลยค่ะ จนกระทั่งเขาเจาะคอใส่ท่อ เราไปเห็นแกคือแกลืมตาขึ้นได้ แต่ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ คือสภาพของแกมันน่าสงสารมาก แม่ของเราก็เลยเข้าไปคุยกับป้าไก่ว่า พี่ ลองไปปรึกษาทางหมอดูอะไรแบบนี้ดูไหม เพราะว่าตอนนั้นทางครอบครัวของป้าไก่ แกก็พึ่งทางหมอ ทางวิทยาศาสตร์ คือพาไปหาหมอทุกที่ทุกวิถีทางแล้ว ไม่มีทางไหนเลยที่สามารถช่วยลุงไข่ได้เลยค่ะ นั่นแหละค่ะ แม่ของเราถึงพูดว่า ลองไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูไหม เผื่อมันจะดีขึ้น วินาทีนั้น คือทำอะไรก็ต้องทำค่ะ เผื่อมันจะดีขึ้น ทีนี้ ป้าไก่ แกก็ไปเชิญร่างทรงหรือหมอดูอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ มาที่บ้าน ทางเขามาถึงก็ทักที่บ้านหลังนี้เลยค่ะ เขาบอกว่า บ้านหลังนี้มันไม่ดีตั้งแต่แรกแล้ว และเขาก็บอกอีกว่า ที่ตรงนี้มันเป็นที่อัปมงคล ถ้าใครอยู่แล้วก็คือจะไม่เป็นสุข จะไม่มีความสุข มีแต่อาการเจ็บป่วยจนถึงขั้นตาย และเขายังบอกอีกว่าที่ตรงนี้เป็นแหล่งชุมชนของวิญญาณสัมภเวสีต่างๆเราได้ฟังก็ขนลุกและกลัวมาก ทางร่างทรงเขาก็แนะนำป้าถึงวิธีการแก้ไข แต่ทางเขาก็บอกว่า ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า เพราะที่ตรงนี้มันแรงมาก เขาจะเอาชีวิตของลุงไข่ไปอยู่ด้วย ป้าไก่แกก็ทำตามที่ทางร่างทรงได้บอกไป แต่ทำแล้วจนทุกวิถีทาง ก็ไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตของลุงไข่ได้เลยค่ะ ลุงไข่ก็มาจากพวกเราไป ในวันที่ลุงไข่ได้เสียชีวิต ก็เป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน ป้าไก่แกได้ยินเสียงเป็นเสียงร้องแบบอดโอยด้วยความเจ็บปวด ป้าก็เลยลุกขึ้นมาดู และก็เห็นว่า ลุงมีอาการแบบชักเกร็งตาเหลือก แล้วก็ร้องด้วยความเจ็บปวด ป้าและลูกๆก็เลยพยายามที่จะเข้ามาช่วย แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตลุงได้เลย ลุงแกช็อกแล้วก็สิ้นใจตายไปเลยค่ะ หลังจากที่ได้ทำพิธีงานศพและเผาศพคุณลุงไปแล้ว ผ่านไปสักประมาณ6 เดือนได้ค่ะ อยู่ๆลูกชายคนโตของป้าไก่ แกก็เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งก่อนหน้านั้นแกไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ แล้วเกิดอุบัติเหตุ แกขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงาน ไปชนเข้ากับรถ10 ล้อแกบาดเจ็บสาหัส ขาหักทั้งสองข้าง มันเป็นเรื่องราวที่เศร้าใจมากเลยสำหรับครอบครัวของป้าไก่ ที่แกเพิ่งจะเสียลุงไข่ไป แล้วตอนนี้ ลูกชายคนโตของแกก็ต้องกลายมาเป็นคนพิการไปอีกคนหนึ่ง เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของป้าก็ยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้ค่ะ หลังจากนั้น ผ่านไปสักประมาณอีก1 ปี ลูกของป้าไก่อีก2 คนก็คือพี่ต้นกับพี่แตน แก2 คนต่างก็ไปมีครอบครัวของตนเอง แล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านกับครอบครัว ส่วนบ้านหลังนั้นก็จะมีป้าไก่อยู่กับลูกชายคนโตก็คือพี่เต้ ที่แกพิการนั่นแหละค่ะ แล้วจู่ๆวันดีคืนดี ในคืนหนึ่ง ซึ่งลูกชายคนโตของป้าไก่ แกจะนั่งเป็นรถเข็นนะคะ ในกลางดึกคืนนั้น ป้าไก่แกก็พาพี่เต้ขึ้นไปนอนข้างบนบ้านตามปกติ แต่เหตุการณ์ในวันนั้น ช่วงเวลาประมาณตี 1 ตี 2ป้าแกก็หลับไปแล้ว และคิดว่าพี่เต้ก็น่าจะหลับไปแล้วเช่นกัน แต่แล้วจู่ๆ ป้าได้ยินเสียงแบบเหมือนมีอะไรตกและถลายไปกับบันไดบ้าน ป้าไก่ แกก็เลยออกมาจากห้อง เพื่อจะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ปรากฏว่า ไปเห็นว่าพี่เต้ พลัดตกลงจากชั้นที่สองและไถลไปกับบันไดบ้าน หัวแกไปกระแทกกับพื้นด้านล่าง สภาพที่ป้าไปเห็นก็คือ เลือดนองกองอยู่ที่พื้น และพี่เต้ก็เสียชีวิตคาที่ตรงนั้นเลย เหตุการณ์ในวันนั้น ป้าไก่แกก็คิดว่า พี่เต้ น่าจะคลานออกมาจากห้องเพื่อที่จะลงข้างล่าง แล้วเกิดพลาดท่า ตกลงไปจากชั้นที่สองของบ้าน หลังจากที่พี่เต้เสียไปแล้วก็เป็นรายที่สองแล้วนะคะ ที่มีคนตายในบ้านหลังนั้น ลูกๆของป้าไก่ก็เลยไม่อยากให้ผู้เป็นแม่อยู่ที่บ้านหลังนั้นอีกค่ะ เพราะถ้าขืนว่าป้าไก่ยังคงอยู่ที่บ้านหลังนั้น มันต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นอีก เลยตัดสินใจขายบ้านหลังนั้นทิ้ง ส่วนป้าไก่ก็ไปอยู่ที่บ้านของลูกคนที่สองของแก หลังจากที่ประกาศขายไปแล้ว ก็มีคนมาซื้อต่อนะคะ แต่เขาก็อยู่ได้ไม่เกิน1 ปี เขาก็ต้องประกาศขายอีก และมีคนเข้ามาอยู่ต่ออีก แต่ก็ไม่มีใครสามารถที่จะอยู่ได้นานเลย บ้านหลังนั้นยังคงที่จะประกาศขายต่อไปเรื่อยๆ จนตอนนี้ไม่รู้ว่าตกไปเป็นของใครแล้วเหมือนกัน นี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่ชอบและถูกใจคลิปนี้ ก็อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วย ในค่ำคืนนี้หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจ เรื่องเล่าหลอนๆนะคะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย อย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพของตนเองด้วย ด้วยความเป็นห่วงจากแอตตา คืนนี้ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ